สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง GearSnap ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่แบบละเอียด จัดเต็มทุกมุมมอง และวันนี้เรามากับรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่ถูกจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งแห่งปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับมันคือ Nissan Maxima สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดจดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีภายใน Maxima สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การ Minor Change หรืออัปเดตธรรมดา แต่มันคือเจเนอเรชันใหม่ที่นิสสันวางกลยุทธ์ให้ยกระดับ Maxima ขึ้นไปอีกขั้นเพื่อแข่งกับคู่แข่งทั้งจากฝั่งญี่ปุ่นและยุโรปในตลาดซีดานหรูระดับกลาง ตัวรถพัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่ที่เบาขึ้น แข็งแรงขึ้นและยังรองรับเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะในอนาคตได้ด้วย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Maxima สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแนวคิด Sculpted Elegance ซึ่งหมายถึงความสง่างามที่มีมิติ เส้นสายรอบคันเน้นความโฉบเฉี่ยวและลู่ลม กระจังหน้า V-Motion ดีไซน์ใหม่ใหญ่ขึ้นแต่มีความปราณีตอมากขึ้น รายละเอียดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมฟังก์ชัน Adaptive Beam ที่ปรับระดับแสงตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light แบบเส้นบางเฉียบส่องสว่างชัดเจนแม้กลางวัน โปรไฟล์ด้านข้างของตัวรถเรียบแต่หรู มือจับประตูฝังเรียบกับตัวถังแบบ Flush Handle ที่ซ่อนอยู่ในตัวและจะโผล่ออกมาอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ด้วยกุญแจอัจฉริยะ ส่วนล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่แบบ Diamond Cut ให้ความรู้สึกพรีเมียมเต็มขั้น ตัวรถมีสีตัวถังใหม่ๆ เช่น Graphite Shadow Aurora Blue และ Champagne White ที่ใช้เทคโนโลยีเมทัลลิกแบบนาโนที่เปลี่ยนเฉดตามแสง ด้านท้ายของรถมาในสไตล์โมเดิร์นเต็มขั้นด้วยไฟท้ายเลดลากยาวเต็มฝากระโปรงท้ายพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential สปอยเลอร์ท้ายขนาดเล็กถูกออกแบบกลืนไปกับฝากระโปรงท้าย เสริมด้วยท่อไอเสียคู่ที่ตกแต่งด้วยปลายโครเมียมขนาดใหญ่ที่ดูสปอร์ตแต่ยังสุภาพ เข้าไปในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เบาะนั่ง Nappa Leather คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายคู่แบบพรีเมียม พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ flat bottom พร้อมระบบอุ่นมือและ paddle shift ติดตั้งอยู่ด้านหลัง แดชบอร์ดออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุหนังแท้ตัดกับลายไม้ Real Oak และไฟ ambient light ที่สามารถเลือกสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉดแสดงอารมณ์และบรรยากาศแบบห้องรับแขกหรูในรถได้ทันที หน้าจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วควบคุมระบบ Nissan Connect เวอร์ชันล่าสุดพร้อมผู้ช่วย เอ ไอ สั่งงานด้วยเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและระบบนำทางแบบเรียลไทม์ผ่านแผนที่ สาม มิติ จอแสดงผลผู้ขับขี่แบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลรถข้อมูลระบบความปลอดภัย และยังสามารถปรับ layout ได้ตามโหมดการขับขี่หรือความชอบ ด้านสมรรถนะ Maxima ใหม่ยังคงเอกลักษณ์เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร แต่ปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงถึง สามร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที Generation ล่าสุดตอบสนองเร็วขึ้น ลดอาการลากรอบพร้อมโหมด Manual Shift ผ่าน Paddle Maxima สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Intelligent เอ ดับเบิลยู ดี ที่มี Torque Vectoring ควบคุมการกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างอย่างอิสระเพื่อการเกาะถนนที่ดีที่สุด ในโหมดสปอร์ตระบบจะจับพฤติกรรมผู้ขับและปรับช่วงล่าง การตอบสนองพวงมาลัยให้แม่นยำขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ถูกปรับจูนใหม่ให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในโค้ง การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงจึงให้ความมั่นใจระดับรถยุโรปชั้นนำ ด้านความปลอดภัยนิสสันจัดเต็มด้วยชุดระบบ Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ และ ProPilot Assist สองจุดศูนย์ ที่รองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ทั้งเร่งเบรกเปลี่ยนเลนและหยุดรถอัตโนมัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน ฟีเจอร์อื่น ๆ ได้แก่ ระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติพร้อมเบรก กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม เอ ไอ วิเคราะห์จุดบอด ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนแบบ Lane Centering ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ Full Auto Park เสียงรบกวนภายในรถแทบไม่มีเพราะใช้กระจกอะคูสติกรอบคันแชสซีและระบบยึดเครื่องยนต์ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ทำให้ Maxima สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่เหมาะทั้งขับขี่และโดยสาร รุ่นย่อยจะมีให้เลือกตั้งแต่ Maxima Platinum Maxima เอส อาร์ และ Maxima e-Power ที่กำลังจะเปิดตัวกลางปี ซึ่งเป็นระบบ Hybrid ECORSE ของนิสสันที่จะทำให้ Maxima ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม สุดท้ายนี้ Maxima สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ซีดาน แต่มันคือการรวมความหรูหราเทคโนโลยีสมรรถนะและสุนทรียภาพในการขับขี่เอาไว้ในคันเดียว มันพร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือแม้แต่คนที่ชอบขับรถเองและต้องการความพิเศษกว่ารถทั่วไป ถ้าคุณกำลังมองหารถที่มี หัวใจของสปอร์ต แต่จิตวิญญาณของความหรูหรา Maxima สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างมากในปีนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่อง GearSnap ของเราด้วยนะครับ และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Nissan Maxima รุ่นนี้ หรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวในครั้งต่อไป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เสียงเพลงจบพร้อมโลโก้ GearSnap ปรากฏท้ายคลิป